เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม PES2020 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราจะกลับมาเล่นทีมชาติไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยเคยเล่นจนได้แชมป์ World Cup ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะฮะว่ามันมีอีกถ้วยหนึ่งที่ทีมชาติไทยเนี่ยเราสามารถลงไปแข่งขันได้นะครับผม ก็คือถ้วย แชมป์ เอเชียนั่นเองนะฮะมันคือถ้วยนี้เลย AFC Asian Cup นะฮะก็จะเอาเฉพาะทีมเอเชียมาเตะกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะไปลองเล่นถ้วยนี้ในนามทีมชาติไทยกันดีกว่านะครับผม group stage นะผมมีแบ่งเป็น4กรุ๊ป16 ทีมนั่นเองนะฮะตอนนี้เราอยู่กรุ๊ป C นะฮะอยู่ออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียไทยแลนด์แล้วก็โอมานแหมตอนนี้ก็ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่รวมทีมเก่งๆของเอเชียเข้าด้วยกันเลยนะฮะโอเค นัดแรกผมไทยเจอโอมานไปดู game plan ของเราก่อนดีกว่านะฮะ แล้วก็จะมาจัดแท็กติกเดิมนะครับผมที่เคยใช้ตอน World Cup เพราะว่าตอนนั้นมันลงตัวมากๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาในการจัดทีมเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะฮะ มาครับตอนนี้ทีมชาติไทยในแผน 4-4-2 ก็พร้อมแล้วนะครับผมใช้ขุมกำลังขุมเดิมเลยที่ได้แชมป์ World Cup มานะฮะ ส่วนผู้เล่นของโอมานเดี๋ยวผมจะไม่อ่านชื่อเลยกันนะผมเอาไปอ่านกันในเกมนะผม ว่าตอนนี้ไม่รู้จักใครเลยฝั่งทีมโอมานนะฮะโอเค อันนี้ชุดทีมชาติไทยนะก็อัปเกรดมานะผมจะแตกต่างจากตอนที่เล่นใน World Cup นะฮะ โอเคเราไปเริ่ม เตะทัวร์นาเมนต์นี้กันเลยดีกว่านะครับมาแล้วครับผมกับทัวร์นาเมนต์ AFC Asian Cup นะครับผม UAE 2019 หมายวันนี้ผู้คนเต็มสนามนะฮะสำหรับ แฟนบอลนะฮะทั้งสองทีม ก็ร้องเพลงชาติปลุกใจกันไปก่อนนะครับผม โอมามาในแผน 4-4-2 เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าในกราฟิกขึ้น 4-2-2-2 ทีมชาติไทยเช่นเดียวกันนะครับผม 4-2-2-2 ครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทีมชาติไทยยังไม่เคยได้แชมป์เหมือนกันนะครับผม แป๊บนึงขอปรับจอก่อนฮะ บอลอยู่ที่อาต้า มาจิตฮะกองกลางของโอมานได้บอลฮัจจิลูกนี้เล่นช้าไปอดิศักดิ์ไกรสอนตัดบอลกลับมาได้แล้ว บอลอยู่ที่ชนาธิปดึงรอเพื่อนจ่ายให้อดิศักดิ์ไกรสอนนะผม อดิศักดิ์จ่ายสั้นๆมาที่สารัตยูเย็นมาทำทิศพันธ์ด้านซ้ายนะผม ปริธิการจ่ายมาที่ชนะจงศิลป์ชนาธิปม้วนแล้วก็โดนตัดบอลไปโดยมาจิตนะครับผม มาจิตเปิดบอลยาวขึ้นมา พันษาเก็บบอลได้ไม่มีปัญหาผมทิติพันธ์ลูกนี้เล่นยาวไปบอล50-50ยัง เสียบอลกลับไปที่ฝั่งโอมานครับผม โอมานจะขึ้นบอลทางด้านตรงกลางที่อาต้าจ่ายมาที่ดาวลิสลูกนี้จะยิงโอ้โห 1-0 เลยครับผม โอมานขึ้นนำเร็วจริงวันนี้นะฮะ โอ้โหยิงได้เฉียบขาดมาสำหรับดาวิชนะครับผม ทีมชาติไทยเสียประตูก่อนเลยนะฮะ ต้องชมว่าลูกนี้เขายิงเฉียบขาดจริงๆนะผมสำหรับดราวิด ศูนย์หน้าทีมชาติโอมานนะผมลูกนี้ ยิงกึ่งฮาล์ฟวอลเล่เลยนะฮะ สายมาตรงกลางแล้วผมลูกนี้ จับบอล ลอยๆขึ้นมาแล้วก็ซัด 1-0 เลยฮะ นาทีที่ 9 นะผมโอมานขึ้นนำไทยไปแล้วนะครับผม เราอย่าเพิ่งตกใจผมต้องค่อยๆต่อเกมขึ้นมานะฮะเวลายังเหลืออีกเยอะ นฤบดินทร์จ่ายออกข้ามมาที่อดิศักดิ์ไกรสอนอดิศักดิ์เข้ามาที่ชนาธิป กลับมาที่โอ้โหไม่ทันครับผม ธิติพันธ์เข้าไป ลึงบอลอยู่ที่อดิศักดิ์ไกรสอนครับผม บอลกลับมาตั้งกันใหม่ที่กองหลังทีมชาติไทยธีรทรบุญมาทัน ออกมาให้เกิดที่การจ่ายขึ้นมาธีรศิลป์นันดาธีรศิลป์นี่ถึงบอลแล้วธีรศิลป์ดึงรอชนาธิปลุ้นยิงไปยังโอ้โหติดเซฟอยู่ครับผมสำหรับ ชนาธิปลูกนี้นะผมเสียดายครับผมเจ้าตัว โอกาสแรกของทีมชาติไทยมาแล้วนะฮะการประสานงานกันในบริเวณกรอบเขตโทษ แต่ว่าลูกนี้ยังยิงเบาไปหน่อยครับผม ธีรทรจะเปิดขึ้นมาตรงกลาง บอลมาถึงนฤบดินทร์จ่ายสารัตลูกนี้จับแล้วยิงไปตรงกลางยังติดบล็อกอยู่ครับผมบดินทร์จ่ายกลับมาอดิศักดิ์ไกรสอนสารัตอยู่เย็นธิติพันธ์จ่ายให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์ม้วนมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูโอมานยังเซฟไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอกาสของทีมชาติไทยเริ่มมาติดๆกันแล้วฮะตอนนี้ ได้เตะมุมครั้งที่2ลูกนี้จะเปิดเข้าไปโดยธีรทรบุญมาทันครับผมเปิดมาลูกยาวลูกนี้ขึ้นหม่งไปแล้วก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับผมสำหรับ เกิดฤทธิการลูกนี้นะฮะ แหมได้ขึ้นหม่งแล้วยังไม่ตรงกรอบครับผม ซุนตานนะฮะผู้รักษาประตูของทีมชาติโอมานวันนี้ ออกแรงเซฟไปแล้ว2ครั้งครับผม โอมานก็พยายามต่อบอลขึ้นมาเช่นเดียวกันกับทีมชาติไทยนะฮะ ตัดบอลกลับมาได้แล้วผมชนาธิปเปิด ยาวลูกนี้มาถึงธีรศิลป์ถึงไหมครับถึงครับแต่ว่าบอลมัน ไม่เชื่องขานะผม ยัง อยู่ตรงกลางสนามชนาธิปถึงบอลลูกนี้ชนาธิปจ่ายให้ธีรศิลป์แตะแล้วก็ ยิงลูกนี้ 1-0 1 เท่าครับผมโอ้โหลูกนี้ โอมานเปิดบอลมาไม่ดีทีมชาติไทยช่วงชิงโอกาสเล่นแล้วก็ จ่ายไปบอลมาทำประตูกันเลยนะลูกนี้ นี่ฮะสุลต่านเปิดบอลมาไม่ดีธีรพันธ์ตัดบอลไว้ได้นะฮะแล้วก็ชนาธิปจ่ายให้ธีรศิลป์ยิงลูกนี้1-1เลยฮะ แหมถือว่า ใช้โอกาสไม่เปลืองหมดสำหรับทีมชาติไทยวันนี้ มีโอกาสก็ทำได้กันเลยนะครับผม1-1ฮะ โอ้โหสะใจจริงๆลูกนี้ นาทีที่23ทีมชาติไทยตีเสมอแล้วนะฮะ บอลอยู่ที่ฮัจจินะฮะมาจิตออกข้ามมาที่ฟาลัก ฟาลักยังจ่ายถึงฮัจจิอันตรายแล้วฮะเข้าจุดอันตรายเปิดมาลูกนี้โอ้โหกวินยัง โดดเซฟไว้ได้นะครับผมธีรพันธ์จะออกบอลให้เกิดฤทธิวิการเกิกฤทธิ์ ดึงขึ้นมาแล้วก็จ่ายทะลุช่องให้ธีรศิลป์แดงดา บาลี่ยัง กับบอลไว้ได้ถึงบอลก่อนครับผม เกิกฤทธิ์ จ่ายให้ธีรศิลป์ลูกธีรศิลป์ลูกนี้โดนเกี่ยวขาล้มลงไปก็ได้ลูกฟาวล์นะครับผม กรรมการวิ่งมาลูกนี้ยังเตือนอยู่นะผมหมายเลข3ของ ทีมชาติโอมานบาลี่นะฮะเซนเตอร์แบ็กโอ้โหเกี่ยวขาธีรศิลป์เต็มๆเลยนะผม ลูกนี้จะได้เตะฟรีคิกเข้ามาสำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับผม ชนาธิปลูกนี้วิ่งเข้าไปยิงแล้วก็โอ้โหยังเข้ามือซุนตรานอยู่นะครับผม ถือว่ายังยิงน้ำหนักไม่แรงพอนะฮะ ลาจิคืนหลังไปที่อูเดย์โอ้โห โอมานตอนนี้ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาทางด้านหลังของทีมนะฮะ เนอร์อาดานมาจิต อาต้านะฮะดอริสตอนนี้ ลากเข้ามาตรงกลางลูกนี้ฮัจจิ เขาพื้นที่ตลาดยิงลูกนี้โอ้โห ตะข่ายไหวๆนึกว่าจะเข้าไปแล้วนะครับผม โอมานก็มีโอกาสอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับผม ลูกนี้ ตัดกันขึ้นมาแล้วก็ยิงโอ้โหเฉียดหน้าต่างไปนะฮะ ลูกนี้กรีนจะเปิดขึ้นมาเล่นสั้นๆกับอดิศรพรหมรักครับผม จ่ายเร็วลูกนี้โอ้โหเสียกันง่ายเกินไปนะฮะ โอมานจะทุ่มเข้ามาบอลอยู่ที่ วอล โอมานก็จ่ายบอลสั้นๆพลาดเช่นเดียวกันครับผม โอกาสที่ทีมชาติไทยจะตั้งเกมขึ้นมา สารัต ขึ้นมาที่ธีรพันธ์ออกด้านซ้ายมาที่เกิดฤทธิวิการ เล่นสั้นๆกันตรงกลางครับผม ชนาธิปจ่ายธีรศิลป์ลูกนี้ธีรศิลป์ตั้งป้อมยิงยังโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ ลูกนี้ธีรศิลป์มีโอกาสได้ม้วนมานะครับผม วางขายิงหน้ากรอบเขตโทษนะฮะแต่ว่า ยังเบาไปครับผม เปิดขึ้นมาโดยซุนตาน ดาลิดเก็บบอลลูกนี้จ่ายไม่ดีผมบอลอยู่ที่เททอมมาทัน เกิกฤทธิ์ลูกนี้ยังครองบอลได้อยู่ เข้ามาที่สารัตแหม่ลูกไม่ถึงนะฮะ ฮัจจิลูกนี้ถึงดาลิส จ่ายที่มาจิต ว้าวว้าวลูกเล่นช้าลูกนี้ทีมชาติไทยได้สวนชนาธิปจ่ายเล่นกับธีรศิลป์ดังดาธีรศิลป์ลูกนี้เล่น 1-2 ชนาธิปจ่ายออกมาที่อดิศักดิ์สอนอดิศักดิ์มาลูกนี้เข้ากับโทษแล้วก็อดิศักดิ์ซัดลูกนี้ยังติดโอ้โหไม่เข้าผม ยิงไม่ผ่านมือของ ไม่ผ่านบล็อกนะฮะไม่ใช่ไม่ผ่านมือ ยังติดกองหลังอยู่แต่ว่าทีมชาติไทยได้บุกต่อลูกนี้ธีรศิลป์แดงดาเข้าไปรับบอล ธีรศิลป์จ่ายเข้ากลางมาที่ธีรพงษ์มาทันธีรทรแล้วก็วิ่งมายิงติดบล็อกอยู่ผมสารัตก็ซ้ำไกลที่ลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟอยู่ แล้วก็มงออกหลังไปนะครับผมสำหรับกองหลังทีมชาติโอมาน โอกาสมาเรื่อยๆจริงๆสำหรับทีมชาติไทยวันนี้ ลองส่องไกลดูบ้างนะฮะสำหรับสารัตอยู่เย็นลูกนี้ ธีรทรจะเปิดเข้ามาลุ้นตรงกลางนะผมเปิดเข้ามาลูกนี้วิ่งเข้ามาชาร์จแล้วก็ไม่มีใครถึงบอล สารัต บอลจังหวะนี้ โอมานเก็บได้อยู่นะผม แต่ว่าก็เป่าหมดครึ่งแรก กันไปเลยสำหรับกรรมการนะฮะ ครึ่งแรกยัง1-1อยู่นะครับผม ถือว่าก็บุกกัน ได้อย่างสูสีทีเดียว กลับมาเริ่มเกมต่อสำหรับครึ่งหลังนะครับผม ชนาธิป ปั้นเกมขึ้นมาตรงกลางนะฮะ ธิติพันธ์จ่ายมาให้ธีรศิลป์นะธีรศิลป์ให้ชนาธิปชนาธิปม้วนมาให้อดิศักดิ์ไกรสอนอดิศักดิ์เปิดขึ้นมาตรงนี้ ชนาธิปหม่งลูกนี้ยังชนคานนะว่าโอ้โหเสียดายจริงๆฮะ แหมตั้งกันมาแต่ละทีนี่อันตรายทั้งนั้นเลยสำหรับทีมชาติไทย เปิดขึ้นมาลูกนี้ได้หม่ง อ๋อติดเซฟนะครับผม เตะมุม ธีรทรจะเล่นสั้นๆเข้ามาที่นฤบดินทร์เล่นเปิดลูกนี้ชนาธิปโอ้โหไม่ถึงครับผม สุลต่านยังบินไปคว้าบอลไว้ได้นะฮะ ดาลิสดึงบอลจ่ายมาที่อาต้า ธิติพันธ์ตัดบอลมาได้แล้วผมลูกนี้ถึง โอ้โหชนาธิปยิงเลยป่ะลูกนี้โอ้โหมัน out of control นะผมลูกนี้ โอมาจะค่อยๆตั้งเกมขึ้นมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายที่ฟาลัก อดิศักดิ์ไกรสอน มาจิตนะฮะ เปิดบอล มาที่ลาจิ มาที่เนอร์อาดิน ลูกนี้ ทีมชาติไทยเข้าไปช่วยกันดีผมธีรศิลป์จะจ่ายบอลให้ชนาธิปยังติดอยู่ มาจิตจ่ายบอลลูกนี้โอ้โหแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะฮะสำหรับโอมาน ล้ำหน้าถึง2คนนะจังหวะนี้ กวินจะเปิดยาวขึ้นมานะผมลูกนี้ถึงธีรศิลป์ไหมธีรศิลป์พักบอลลงมาได้ก่อน ลูกนี้ โอมานจะทะลุมาแล้วผมลูกนี้หลุดมาแล้วสำหรับดาริชกระชากขึ้นมาดาริชกระชากมาจังหวะนี้กวินล้มแล้วก็โอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะสำหรับลูกนี้ กวินออกมาเร็วปิดมุมทำให้ดาริชลูกนี้ยิงลำบากนะฮะ เหมือนเขา ลากมาลูกนี้ยิงไม่ค่อยดีนะผม ออกไป ถือว่าเป็นโชคดีของทีมชาติไทยยังไม่เสียประตูที่2นะฮะ เกือบไปแล้วครับผมลูกนี้ โอมานก็มีโอกาสตอบโต้อยู่เรื่อยๆนะครับผม ทีมชาติไทยจ่ายบอลกันเสียอีกแล้วฮะ โอมานกลับไปตั้งอยู่ที่แดนหลังนะผมอยู่ที่ยูเดย์ แบ็กซ้ายฟาลัก อัจจิครับผม เออสองผมรักเปิดขึ้นมา ชนาธิปสองกสินสารัตอยู่เย็น บอลอยู่ที่อาต้าเสียบอลไปแล้วฮะโอมานจะสวนขึ้นมาแล้วผมลูกนี้ อาต้าเล่นช้าสารัตตัดบอลมาได้แล้ว จ่ายให้ชนาธิปสองกสินชนาธิปดึงรออดิศักดิ์ไกรสอนออกมาด้านขวา อดิศักดิ์ลากบอลขึ้นมาอดิศักดิ์ดึงรอเพื่อนแล้วก็ เปิดตรงกลางลูกนี้ธีรศิลป์แดงได้มงไม่ถึงครับผม บอลอยู่ที่อาต้าของโอมาน กลับไปที่ราจิ จ่ายไม่ลูกไม่ดีลูกนี้ธีรศิลป์จ่ายใช่ชนาธิปวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โห มันล้ำหน้านะฮะลูกนี้ นิดนึงครับผม แต่ว่าก็ยังยิงไม่เป็นประตูลูกนี้ สุนตานจะเปิดขึ้นมาลูกนี้พันษาหม่งไม่ได้ผม ลาจิ หมดมาติดแล้วผมธีรศิลป์จ่ายชนาธิปลูกนี้หลุดไปแล้วล็อกขึ้นมาดึงรอธีรศิลป์ลูกนี้ธีรศิลป์โอ้โหไม่เข้าล็อกฮะ ไม่ไปจุดนัดพบตรงนั้น อดิศักดิ์ไกรสอนวิ่งกลับมารับบอลได้นะผม นฤบดินทร์ จ่ายลูกนี้โอ้โหไม่ดีนะฮะ โอมานจะมีโอกาสสวนกันมาอีกครั้งนึงแล้วฮะตรงกลางว่าง ยังติดพันษาอยู่ อิทธิพันธ์ดึงออกมาสารัตอยู่เย็น ออกด้านขวามาที่ไอศักดิ์ไกรสอนไอศักดิ์จ่ายชนาธิปโอ้โหลูกนี้จ่ายไม่ดีแล้วฮะ ผมมาพยายามตั้งบอลมาเหมือนกันนะผม อยู่ที่ฮัจจิ ฮัจจิจ่ายมาที่ดาลิช ดาลิชลูกนี้ ทีมชาติไทยซ้อนกันได้ดีครับผมจะสวนกันมา เกิดฤทธวิการ จ่ายออกให้ธีรศิลป์ดังนาธีรศิลป์ได้บอลแล้วจ่ายให้ธิติพันธ์ ธิติพันธ์ โดนแซะบอลหลุดเท้าไปครับผม บอลกลับไปที่บาลิ ลาจิม้วนบอลกลับมาถึงซุนตานครับผม บาลิ โอมานก็ไม่รีบขึ้นบอลนะผมยังต่อบอลอยู่ในแดนหลังอยู่จังหวะนี้ มาจิตครับผม เดศักดิ์สอนตัดบอลมาได้แล้วผมลูกนี้จ่ายให้ชนาธิป ชนาธิปเปิดบอลลูกนี้ถึงธีรศิลป์ไหมธีรศิลป์ถึงบอลแล้วผมธีรศิลป์ลักบอลแล้วก็ยิงลูกนี้2-1ครับผมโอ้โห ทีมชาติไทยขึ้นนำในนาทีที่ 83ผมสำหรับลูกยิงของธีรศิลป์แดงดาคนนี้นะฮะ มาแล้วผมสำหรับ สกอร์ขึ้นนำของทีมชาติไทยนะครับผม มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะลูกนี้ชนาธิปตักบอล ข้ามกองหลังมาหมดเลยนะผมธีรศิลป์แตะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับผมแตะด้วยขวายิงด้วยซ้ายลูกนี้2-1เลยครับผม ตักบอล ข้ามกองหลังมาหมดเลยนะผมสำหรับชนาธิป ธีรศิลป์ก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดนะผมไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยจริงๆนะฮะ โอมานเปลี่ยน2คนเลยครับผม โอเคผมขอเปลี่ยนกองหลังลงมาเพิ่มบ้างนะฮะ เอาธนบูรณ์นะฮะลงมาแทน เซนเตอร์แบ็ก3คนนะครับผม แล้วก็จะให้สารัตอยู่เย็นนะฮะลงมาเล่น defense midfield ชนาธิปก็มาเล่นปีกซ้ายแทน ชั่วคราวนะครับผมก็ เน้นรับมากขึ้นนะครับผม เกิดฤทธิ์ออกเอาธนบูรณ์ลงมานะฮะโอเค เล่นต่อในช่วงเวลาที่เหลือ อีกประมาณ6นาทีนะ ก็ไม่ต้องเน้นบุกอะไรมากมายนะผมเล่นตามจังหวะเกมไปนะฮะ คาเซมครับผมลูกนี้คาเซมเล่นช้าโอเคเป็นโอกาสของทีมชาติไทยขึ้นมา ชนาธิปถึงบอลลูกนี้ ธีรศิลป์รออยู่ตรงกลาง จ่ายออกข้ามมาอดิศักดิ์ลูกนี้ยิงทันทีครับผมโอ้โหยังติดเซฟของซูลตานอยู่ซุนตานลูกนี้โวยเพื่อนเลยฮะมีโอกาสให้ทีมชาติไทยได้ยิงกันอีกแล้วนะฮะ ทีมชาติไทยก็วันนี้เล่นบอลกันรวดเร็วนะครับผมมีโอกาสก็จ่ายตามช่องกันไปเลย ธีรทรจะเปิดเข้ามาลุ้นเปิดเข้ามาลูกนี้ธีรศิลป์ไม่ถึงครับผม นฤบดินทร์จะเข้าไปชะลอ ทีมชาติโอมานนะฮะ ยูเดได้บอล จะหมดเวลาในช่วงเวลาปกติแล้วผม ธีรศิลป์ลูกนี้พลิกมาได้โดนโอ้โหสกัดบอลลงไป กรรมการไม่เป่าฟ้าครับผมฮัจจิลูกนี้ถึงมาจิตลูกนี้เข้าไปสกัดแล้วก็ลูกนี้โอ้โห ตัดบอลเลยนะผมสำหรับทีมชาติไทยลูกนี้ ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนนะผม ลูกนี้โอ้โหธีรศิลป์แดงดา ล้ำหน้าเยอะมากนะอ๋อยัง <laughs> นั่งเจ็บอยู่นะครับผม ก็ ล้ำหน้าไปนะฮะ เปิดบอลเข้ามาลูกนี้ ธีรทรตัดบอลมาได้ลูกนี้ก็เป่าหมดเวลาแล้วนะครับผม สำหรับนัดแรกใน AFC Asian Cup ทีมชาติไทยก็ยังโชว์ฟอร์มแข็งแกร่งนะครับ บทโอมานไป1-2นะผม ธีรศิลป์แดงดาเหมา2ลูกครับวันนี้ ส่วนผู้ทำประตูของทีมชาติโอมานคือดาเลสคนนี้นะผม แตะมาแล้วยิงลูกนี้ขึ้นนำไปก่อนนะสำหรับทีมชาติโอมาน แล้วก็ทีมชาติไทยกลับมาตีเสมอ2ลูกรวดนะครับผมสกอร์แรกของธีรศิลป์แดงดาลูกนี้ชนาธิปจ่ายให้เข้ากรอบโทษแล้วก็ ยิง ในบริเวณกรอบโทษเข้าไปนะฮะส่วนลูกนี้ก็โอ้โหเป็นลูกที่ น่าจะได้2ประตูมาประตูที่2มาสำหรับทีมชาติโอมาน ดาลิดคนเดิมหลุดเข้ามานะผมดวล 1-1 แล้วก็ยิงหลุดเสาไปนะผม ตอนนั้นทีมชาติไทยก็มาได้ประตูขึ้นนำ จากธีรศิลป์แดงดานะฮะลูกนี้แตะบอลแล้วก็ยิงด้วยซ้าย2ประตูนะฮะ ตอนนี้ทีมชาติไทยนะฮะก็เป็นจ่าฝูงมี3คะแนนอยู่ทีมเดียวนะผม นำหน้าซาอุดิอาระเบียก็ออสเตรเลีย ที่2นะฮะที่คะแนนเท่ากัน โอเคครับนัดต่อไปเจอกับออสเตรเลียนะฮะผม สำหรับวันนี้นะฮะถ้าถูกใจคลิปนี้เกม PES 2020 AFC Asian Cup ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้ต่อไปนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับเกม PES 2020 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย